สวัสดีครับผม อันนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับผม
เดี๋ยวก็พี่น้อง
ได้เดินทางกลับแล้ว
อ่าไปแล้วครับไปแล้ว
ลุงพลไม่ทำสีให้เฉยเลย
ได้ครับส่งส่งให้มานี่นี่ภาพนิ่งหรือภาพถ่าย
ครับภาพถ่ายก็มี
วิดีโอเหรอ
ครับ
ครับผม
โอ้
จริงใจครับจริงใจ
มีมีบันทึกไว้อยู่ครับ
เดี๋ยวโทรโทรหน่อยนะ
ครับ ส่งให้เพื่อนได้เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวจะส่งให้ป้าแตนส่งให้
ครับผมนะ
ครับครับ มาแล้วพี่
จะเดินทางนะครับ
จะเดินทางแล้วนะครับผม
ค่อยๆไปเริ่ม เอ๊งวดนี้ไม่แน่นะทะเบียนรถคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอาทะเบียนรถผมเหรอ
คันคันต้องต้องคันใดคันหนึ่งนะครับผม
ถ่ายหน่อย
หกศูนย์สองซื้อมาแล้ว
ไอ้น้ำช่วยถ่าย
นี่หกศูนย์สอง
ไอ้น้ำช่วยถ่ายให้หน่อยเร็ว
อันนั้นหนึ่งศูนย์หกนะครับ อันนี้หกศูนย์สองนะ
แตงโมถ่ายแตงโมถ่ายหน่อยหกศูนย์สอง
เร็วๆเลย
อันนั้นก็หกศูนย์เหมือนกัน
กูใบ้หวย
เออหกศูนย์
คัน
นะ
สอง
นั้น
ออกมา
นั่นนั่นก็หกศูนย์หนึ่งนะครับ
ถ้าไม่ออกกูสวย
เออ เออหกศูนย์สอง
โอ้ไม่แน่เด้อ
โอ้ย
ช้างไปเด้อ
คันนั้นก็หกศูนย์
เอาหกศูนย์กันเหรอ
หกหนึ่งศูนย์หก
แล้วไป เอาดูกันเราเองแล้วกันครับ
ดูกันเอาเองครับนะครับ
ไม่ได้ชี้นำใช่ไหม
นะ ไม่ได้ชี้นำนะฮะ
ไม่ได้ชี้นำนะครับผม คันนี้ก็หกหนึ่งศูนย์หกนะครับ
ไม่ได้ชี้นำนะคะ อันนั้นหนึ่ง
มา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 นี่มานี่นี่
ถ่ายถ่ายรูปให้น้องกันหน่อย
ถ่าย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 ดูบ้านตรงนี้ตรงนี้แตงโมถ่ายหน่อยนี่เดินยืนนี่ นี่นี่เอายืนนี่บ้านตรงเลยมาทุกคนมาได้เห็นบ้าน
อ๋อ เอาเอาบ้าน
ถ่ายเข้าไปในบ้านใช่ไหมคะ YouTube ถ่ายเลยค่ะ
เอง เองอย่าเดินมานะเดี๋ยวมึงจะไปจำเลยเหมือนนิกกี้นะระวังนะ
ป้าแตนไปไหนแล้ว
ระวังนะ
ขึ้นรถแล้วค่ะ
ไปไหน
ป้ามาถ่ายรูปกันป้า
ป้าป้าป้าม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 าถ่ายหน่อย
ผมจะไม่ได้ไป
สง
ป้าอยู่กับลุงพลเร็ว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 ได้มีป้าแตนมาด้วย
เอายืนเอายืนเอา
ป้าแตน
ทนายไปเลยค่ะ
ฮะ
ถ่ายถ่ายร่วมเลยจ้ะ
เอาป้าแตนเอา
ว่าเห็นยังมาเนี่ย
เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่พามาอยู่แล้ว
ต้องนานแล้วเราเนี่ย เอาต้องล้าง
เอาพี่เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเอาเลยเอาเลย
อ่า
อย่างงี้
เอา mini heart ดีกว่า
ยกนิ้ว เออไม่ฮัก
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้นะครับโอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ห้ามเบรกแล้วนะพี่
ครับผมสวัสดีนะครับ
ห้ามเบรกแล้วนะจะขึ้นรถแล้วนะ
ห้ามเบรก ห้ามเบรก
ขึ้นรถหลายรอบ
ห้ามเบรกกันแล้ว
ถ้าเบรกผมอีกทีผมจะกางเต็นท์นอน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 
ตรงนี้เลยนะอ้าว
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
เออพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะยังไงทักทายมาค่ะขอบคุณ
ครับ พี่ครับ
ครับ
ก็เดินทางค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ไอ้นี่มันอุ้ย
ผมครับ
ครับขอถามใหญ่
ครับผมครับคลิปนี้ก็เพียงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ
ไอ้เคส ระวังมึงจะเป็นเหมือนนิกกี้